คะใครชมก็บล็อกนะคะไม่รู้ทำไมเหมือนกันค่ะอย่านะคะ อย่านะคะไลฟ์เสร็จจะไปนอนโรงพยาบาลนะคะน้ำเกลือบลูทูธ นะคะให้อาหารผิวนะคะ อย่านะคะอย่านะคะเดี๋ยวจะเปิดค่ายเพลงนะคะ อย่านะคะอย่ามาหือนะคะ ขอร้องเลยนะคะ ขอร้องเลยนะคะ มีใครจะสมัครเป็นลูกน้องไหมคะ จะทำให้ดังเชียร์ละให้ห้าร้อยมีไหมคะ มีไหมเอ่ย เดี๋ยวจะลืมบุญคุณคุณพ่อด้วยเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะ นะคะ อย่านะคะอย่านะคะเดี๋ยวจะเอาน้องสาวมาร้องเพลงนะคะ แล้วก็บอกน้องๆทุกวันว่าน้องสาวสวยนะคะอย่านะคะห้ามใครว่ามันเหมือนหน้าเหมือนจินตลานะคะอย่านะคะอย่านะคะ อย่านะคะเดี๋ยวจะมีผัวเป็นนักมวยนะคะ อย่านะคะแล้วบังคับให้ลูกน้องที่โกดังตัดผมสั้นให้หมดเลยนะคะอย่านะคะอย่านะคะ อย่ามานะคะอย่ามานะคะ อย่านะคะอย่าบล็อกอะไรอย่าอย่านะคะอย่ามาพิมพ์อะไรเหี้ยๆนะคะเดี๋ยวบล็อกนะคะ อย่านะคะ คนที่พูดดีๆก็จะบล็อกนะคะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน นะคะอย่านะคะ อย่ามานะคะอย่ามานะคะ บอกก่อนเลยนะคะ อย่านะคะอย่านะคะ ทันสมัยมากแม่ทันสมัยได้อีดอก แม่ทันสมัยได้ไงเลยมันมันไม่มีอะไรเลยอีดอกทองมีแต่ข่าวอีนี่ กูไม่ทำยังไงเหมือนกัน ให้กูทำยังไง อีดอกให้กูเลื่อนหนีเหรอกูก็ต้องอยากเสือกเรื่องของมันหน่อยสิ เป็นธรรมดา นะคะเป็นธรรมดาของผู้ที่ท้าทายอำนาจโซเชียล นะคะ เป็นธรรมดาของคนผู้ที่ท้าทายอำนาจโซเชียลก็ต้องโดนลงทันบัญชาไป